แต่ว่าความคาดหวังของกัมพูชานั้นก็คืออยากจะมีเครื่องบินขับไล่ครับ หนึ่งในความฝันของเขานั่นก็คือเครื่องบินแบบ J สิบ ซี นั่นเองฮะท่านผู้ชม เขาก็หวังว่าจีนเนี่ยอาจจะมีการบริจาคก็ได้นะ หรืออาจจะมีการขายให้แก่กัมพูชาก็ได้ครับ หากว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับ ไปมอบสิทธิประโยชน์ให้แก่จีน ยกตัวอย่างว่าให้จีนนั้นมีการเข้ามาใช้ฐานทัพอากาศในประเทศกัมพูชา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารครับที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนากองทัพกัมพูชา หลายปีที่ผ่านมานี้ครับ ตั้งแต่สมัยฮุนเซนเนี่ยยังอยู่ฮะ จนกระทั่งมาถึงในสมัยของฮุนมาเน็ตลูกชาย ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยนะฮะ กัมพูชาเนี่ยเขาก็ต้องการพัฒนาเรื่องของกองทัพนะครับ ให้เกิดความทันสมัย แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ สิ่งที่กัมพูชาเนี่ยเขาทุ่มเทอย่างมาก แล้วก็กระทำมาแล้ว นั่นก็คือการพัฒนากองทัพบกนะครับ ก็มีการเสนอไปหลายคลิปนะครับ ทั้งในช่องเราหรือแม้แต่ในช่องอื่น แต่ว่าในขณะที่ความอ่อนแอสำหรับเหล่าทัพอื่นเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ฮะ เช่นกองทัพเรือ ปัจจุบันนี้ฐานเรือกัมพูชายังไม่มีเรือรบครับที่มีขีดความสามารถในการติดตั้งขีปนาวุธนำวิถี กัมพูชาเขาเคยเสนอว่าจีนเนี่ยอาจจะมีการส่งมอบเรือคอร์เวตไทป์ศูนย์ห้าหกให้แก่กัมพูชาสองลำนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าจีนจะส่งมอบให้เมื่อไหร่ หรือจะส่งมอบให้หรือไม่ ท่ามกลางที่จีนนั้นก็มีการชักทุนออกจากกัมพูชา ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นกลยุทธ์เกมการลงทุนของจีนก็ได้ คนบางคนเขาก็มีการวิเคราะห์เอาไว้ว่า จีนเนี่ยก็ต้องการเข้าไปสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้แก่กัมพูชา ก็ไปลงทุนในโครงการต่างๆอย่างมากมาย แต่ว่าโครงการอื่นๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆกระทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไม่ได้เร่งรีบ มันแตกต่างจากโครงการสร้างฐานทัพเรือเรียมครับ จีนเนี่ยเร่งผลักดันโครงการนี้นะครับ อย่างเร็วที่สุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ไม่มีวันพักก็แปลว่าจีนให้ความสำคัญสำหรับโครงการนี้ เมื่อโครงการนี้มันใกล้จะแล้วเสร็จนะครับ นักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่าโครงการอื่นๆเนี่ยก็เบรกไปถอนทุนออก แต่ก็ยังคงปล่อยให้โครงการตรงนี้มันดำเนินการต่อไป ตรงนั้นก็เป็นในแง่ของการวิเคราะห์นะครับ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ ทีนี้ในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ฮุนเซนเองเนี่ยก็อยากจะพัฒนากองทัพอากาศ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ตั้งแต่จากกรณีที่ฮุนเซนนั้นก็มีการไปเยือนประเทศเช็กก็อยากจะขอซื้อเครื่องบินแบบ แอล สามสิบเก้า เป็นเครื่องบินฝึก แล้วก็เป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบานะครับ ก็เคยเป็นกระแสข่าว และตั้งแต่นั้นมาครับก็เงียบ ก็ไม่มีความคืบหน้าอีกเลย และกระแสข่าวก็ตกลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่สำนักข่าวหลายสำนักก็มีการพาดหัวข่าวว่า กัมพูชานั้นอาจจะได้รับมอบเครื่องบินฝึกขั้นต้น แล้วก็เป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบา นั่นก็คือ เอฟ ที ซี สองพัน ในเวอร์ชั่นส่งออกของจีนฮะ ซึ่งหัวข้อข่าวในวันนั้นนะครับ เขาก็มีการวิเคราะห์เอาไปว่า มันจะมีลูกค้าในอาเซียนนะครับ เป็นชาติแรกที่ขอซื้อเครื่องบินรบรุ่นนี้ ทำให้นักวิเคราะห์ด้านการทหารเนี่ยก็เลยมีการชี้นิ้วไปที่กัมพูชา ก็เพราะว่ากัมพูชานั้นในช่วงเวลานั้นนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนเป็นอย่างมาก หันหลังให้ตะวันตก หันหลังให้อเมริกา ก็คงไม่แปลกอะไรฮะ ที่นักวิเคราะห์เนี่ยก็เลยต้องชี้นิ้วไปที่จีน แต่กลับกลายเป็นว่าลูกค้ารายแรก นั่นคือกองทัพอากาศเมียนมา ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่า อ้าว ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว อ้าว แล้วกัมพูชาเนี่ยจะมีการพัฒนากองทัพอากาศอย่างไรล่ะ เครื่องบินจีน เอฟ ที ซี สองพัน ก็ไม่ใช่ เช็กก็ไม่ใช่ หากว่าจะเป็นตะวันตกเนี่ยก็ยากครับในช่วงเวลานี้ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ฮะ ก็เป็นสมัยที่ฮุนมาเน็ตนี่แหละ เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ มันก็เกิดเรื่องของคลิปวิดีโอหนึ่ง ที่แพร่ไปตามสื่อสังคมออนไลน์ในกัมพูชา สื่อรายนี้ก็ต้องการจะแสดงให้เห็นว่ามันจะมีนักบินนะฮะชาวกัมพูชา ตรงนี้ต้องยอมรับว่าเป็นนักบินชาวกัมพูชาอย่างแน่นอนฮะ อาร์มที่ติดบริเวณหน้าเสื้อเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศกัมพูชา ในภาพเนี่ยก็จะมีการปรากฏเรื่องของอากาศยานที่อยู่ข้างเคียง ก็คือว่าเครื่องบินนะครับมันน่าจะบินตีคู่กันไปสองลำหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เครื่องบินลำดังกล่าวนะครับมันทาสีแดงสลับสีขาว เครื่องบินตรงนี้เรียกว่าเป็นเครื่องบินฝึกครับ ก็คือรุ่น เจ แอล แปด ในฝั่งจีน หรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือว่า เค แปด เป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นนะครับขนาดกลางสองที่นั่ง แล้วก็ออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบาด้วยครับ ผู้ออกแบบเครื่องบินแบบ เจ แอล แปด หรือว่า เค แปด ก็คือ China Nanchang Aircraft Manufacturing Corporation ร่วมกับปากีสถาน Aeronautical Complex เครื่องบิน เอฟ ที ซี สองพัน นั้นก็มาจากผู้ออกแบบกุ้ยชูครับมันก็น่าจะมาจากคนละบริษัทกันนะฮะที่มีการออกแบบ เค แปด ทีนี้กัมพูชาเนี่ยนะครับก็มีการส่งนักบินเข้าไป ไปทำการฝึกบินกับเครื่องบินรบจีนรุ่นนี้ฮะเป็นเครื่องบินฝึก ก็แปลว่าก่อนหน้านั้นครับกัมพูชากับจีนเนี่ยเขาก็คงจะมีความร่วมมือกัน และก็คิดว่าในอนาคตนะครับเครื่องบินแบบ เค แปด เนี่ยน่าจะกลายเป็นเครื่องบินรบรุ่นแรกก็ได้ครับที่กัมพูชาเนี่ยเขาน่าจะมีการจัดหาเข้ามาประจำการภายในประเทศนะฮะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับอีกแง่หนึ่งแต่ว่าเครื่องบินที่นักบินกัมพูชาเข้าไปฝึกฝนนั้นมันยังเป็นของกองทัพอากาศจีนนะฮะเพราะว่ามันยังมีสัญลักษณ์เป็นรูปดาวแดงเป็นของจีนไม่ได้เป็นของกัมพูชา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับก็สามารถตีได้เป็นสอง นัยยะสำคัญก็คือว่าจีนนั้นอาจจะมีหน้าที่ครับในการฝึกนักบินกัมพูชาเท่านั้น แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็ขึ้นอยู่กับกัมพูชาเขาอาจจะซื้อ เค แปด ก็ได้ครับในอนาคตหรืออาจจะไม่ซื้อก็ได้ แต่ว่าความคาดหวังของกัมพูชานั้นก็คืออยากจะมีเครื่องบินขับไล่ครับ หนึ่งในความฝันของเขานั่นก็คือเครื่องบินแบบ เจ สิบ ซี นั่นเองฮะท่านผู้ชม เขาก็หวังว่าจีนเนี่ยอาจจะมีการบริจาคก็ได้นะหรืออาจจะมีการขายให้แก่กัมพูชาก็ได้ครับ หากว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับ ไปมอบสิทธิประโยชน์ให้แก่จีนยกตัวอย่างว่าให้จีนนั้นมีการเข้ามาใช้ฐานทัพอากาศในประเทศกัมพูชา จีนก็อาจจะมีการ มอบรางวัลอันโอชะนะครับก็คือการส่งมอบเครื่องบินแบบ เจ สิบ ในซีรีส์ไหนก็ตามแต่ให้แก่กัมพูชาก็ได้เหมือนกับการมาอวยเรื่องของการส่งมอบเรือรบสองลำนะครับหากว่ากัมพูชาให้จีนใช้ฐานทัพ และอาจจะมีการไปลงนามลับๆใช้ฐานทัพกี่ปีล่ะก็ว่ากันไปเพื่อแลกกับการใช้งานเรือรบทั้งสองลำนี้ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับในประเทศกัมพูชาเพราะว่าระบอบของกัมพูชานั้นเป็นระบอบของการสืบทอดอำนาจนะครับจากพ่อมาสู่ลูกนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความสามารถพอครับที่จะไปล็อบบี้หน่วยงานราชการนะครับอะไรที่มัน ทำไม่ได้เนี่ยก็อาจจะแก้ไขแล้วก็ให้สามารถทำได้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศเนี่ย ผมเชื่อมั่นได้ว่าฮุนเซนเนี่ยเขาก็ทำหรือแม้แต่ฮุนมาเน็ตเนี่ยอาจจะเดินตามรอยพ่อก็ได้นะครับเพราะว่าพ่อเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเกษียณจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วและจะจบไปนะครับก็ไม่ใช่เพราะปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นประมุขทางด้านการเมืองกัมพูชาอยู่ดีแหละก็แปลว่าฮุนเซนเนี่ยก็ยังคงครองอำนาจอยู่ในกัมพูชา